สวัสดีค่ะ นุ้งหนิงนักการตลาดจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านบางลำพูหมู่ 4 ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะศูนย์เรียนรู้
เดี๋ยวหนิงจะพาไปเก็บแตงกวานะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องแหวกนิดนึง ใช่ไหมคะพี่เยี่ยม
ใช่ใช่เราต้องแหวกดูมันว่า ลูกมันจะซ่อนอยู่ใต้ใบจ้ะ นี่นี่ลูกใหญ่เลย อืม นี่ค่ะ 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 นี่
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่พี่เยี่ยมเก็บไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเป็นแตงกวาจากการที่เราเก็บกันเมื่อสักครู่นะคะ เป็นแตงกวาปลอดสารพิษนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็ออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งอาจจะมีบางลูกนะคะ มีแบบ รอยหนอนนิดนึง แต่ว่าก็กินได้ คือถ้าหนอนกินได้คนก็กินได้ค่ะปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนิงจะพาไปข้ามสะพานลอยกันนะคะ แต่ไม่ใช่สะพานลอยธรรมดานะคะ เป็นสะพานลอยน้ำค่ะ ไปกันเลยค่ะ เห็นอะไรนั่นไหมคะ มีน้ำพุด้วยค่ะ ก็ข้ามกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใจหายใจคว่ำหมดเลยค่ะ เนื่องจากว่าเขาเอาตัวถังนะคะ มาเป็น ตัว พื้นในการทำให้สะพานมันลอยนะคะ ช่วยพยุงให้สะพานมันลอยได้เหมือน feel คล้ายๆแพค่ะ แต่ว่าเป็นสะพานลอยน้ำค่ะ